สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มะกอกฝรั่ง จากไร่ ไร่นภดลนะคะ ไร่นภดลมะกอกฝรั่งแช่อิ่มนะคะเขาจะซีนมาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้จะพามาชิมนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ดูดิ ลูกสวยๆเลยค่ะ ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มะกอกฝรั่งแช่อิ่มเขามีพริกเกลือมาให้พร้อมด้วย สิมาลองซิมก่อนรสชาติจะเป็นยังไง อืม อร่อยมาก อืม อืม ไม่มีเม็ดอะ เว้ย อร่อยมาก เขามีพริกเกลือมาให้พร้อมด้วยจ้ะ อืม รับรองความแซ่บ สั่งมาจาก ติ๊กต็อก นะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าให้ อืม จริงๆอ่ะเราไม่จิ้มกับพริกเกลือมันก็แซ่บแต่ว่า อยากจิ้ม อืม อร่อย พริกเกลือเน้นๆ อืม ไร่นภดล ไร่ณดล ประมาณนี้แหละค่ะ อืม ไร่นภดล สั่งมาหลายวันแล้วแต่ว่า เราเพิ่งทาน แช่ตู้เย็นไว้ อืม อร่อยมาก มีอันนี้เม็ดมาหนึ่งน่าจะหลงมานะ แต่เรากินเป็นสิบอันแล้วนะคะ ไม่มีเม็ดนะ อร่อย อืม รีบไปกดสั่งกันเลยนะคะ ก่อนที่จะหมด